สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะน้องเน
พี่ Tata Young วันนี้จะมาร้องเพลงให้เราฟังหรือเปล่า
ส ไม่ร้องเพลงค่ะ
เอาเหรอ หนูเกริ่นไปแล้วว่า
จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ GI มาทำอาหารให้ดูแปลกไหมเป็นครั้งแรกไหม
จริงมาก เดี๋ยวพี่ Tata Young จะมาทำอาหารเหรอ
แน่นอนค่ะดิฉันทำอาหารเลยค่ะคุณ
เอาเหรอ
จริงๆ
ได้ยินมาว่าเป็นงานอดิเรกที่พี่ Tata Young ชอบมาก
ชอบมากๆค่ะจริงๆเขาเลยชวนมาไง
ใช่ไหม อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเป็นสินค้าของประเทศไทยนะ
ค่ะนี่
ดีไหมตอนแรกส่ง list มาให้ดิฉันค่ะถามว่าดิฉันจะทำอะไรดีดิฉันเพลิดเพลินเจริญใจกับการติ๊ก
ค่ะ
list มากว่า
เอ๊ยยังไงดี
ใช่ตอนแรกจะทำอุ้ยกระปุกกระป๋องเยอะแยะไปหมดค่ะแต่วันนี้เราเลือกที่จะทำ
ค่ะ เลือกเป็น
เป็นยำส้มโอ
นี
ใส่ปลาสลิด
่ โอ้โห
ด้วย
พูดแล้วแบบเริ่มน้ำลายสอเลยอ่ะนะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ทาทาทักทายดีกว่า
และใส่ไข่เค็มชยา
นี่ไงครบเลย GI ของเรา
คือที่ยืนคิดดูเนี่ยเพราะไม่ใช่อะไรนะคะเพราะดิฉันเลือกเกือบจะหลายซุ้มมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสินค้า
ใช่ไหม
GI ทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ทาทาทักทายดีกว่าเพราะว่าหลายๆท่านนี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
่ ลงมาได้นะ
ลงมาได้ค่ะลงมาดูตรงนี้ได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ทาทาเนี่ยทำแล้วก็สาธิตให้เราดูไปตกปุ๊บมีให้ทานด้วย
คุยไปด้วย มีให้ทานกับมีให้ชิมได้ชิมฝีมือดิฉันค่ะสามีดิฉันจะได้ชิมเป็นคนแรกก่อนนะคะว่าผ่านหรือไม่
ใช่ นะ วันนี้มาเชียร์ด้วย
มาเชียร์ค่ะมาเชียร์
ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะคุยอะไรกันมากมายเดี๋ยวมาเลยดีกว่า
เริ่มเลย มาเลยค่ะแล้วดิฉันสามารถมีความสามารถหลายอย่างค่ะทำไปด้วยคุยไปด้วยได้ค่ะ
ได้ ค่ะยังไง โอเค
สบายมาก
พี่ทาทาจะอยู่กับเราประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นค่ะไม่ใช่คอนเสิร์ต40
อ๋อเหรอ
เพลงนะคะคุณ
เชิญค่ะนี่เลยโอ้โห วันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ทาทาจะแปลงร่างเป็น
อันนี้ไว้บ้วนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
เป็นแม่ครัวนี่เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบก่อนดีกว่า
วัตถุดิบนะคะเอาวัตถุดิบสำคัญของทาง
ค่ะ
GI ก่อนดีกว่ามาบอก
ด้าน นี้
ด้านนี้
ค่ะ
ส้มโอค่ะ
จากที่ไหนนะเนี่ย
จากที่ไหนเอ่ย
ส้มโอจากที่ไหนคะ
มาดูกันหรือเปล่าคะคนที่ทำ
นครชัยศรีนี่หลายๆคนบอกส้มโอต้องนครชัยศรีเลย
ใช่นครชัยศรี น้ำตาลค่ะน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
นี่น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลโตนดใช่ไหมคะอันนี้จากเพชรบุรีใช่ไหมโอเค
น้ำตาลโตนดค่ะเพชรบุรีค่ะแล้วก็ไข่เค็มชัยยา
นี่จากสุราษฎร์
สุราษฎร์นี่เลยค่ะดิฉันขอโซยก่อนเลยนะคะ
โอ้โห ด้านล่างนี่บอกขอบ้างได้ป่ะ
เขาตกปลาสลิดปลาสลิด
ใช่ ปลาสลิดบางบ่อสมุทรปราการค่ะ
ใช่ค่ะถ้ามาร้อนๆนะคะเขาต้มจิก
ได้เลยนะแล้ว
ได้เลยแต่วันนี้ไม่
จ้ะ
เดี๋ยว
ได้ค่ะพี่ดาถาเคี้ยวเลยรสชาติเป็นยังไงว่างอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะชิมไหมคะคุณน้อง
โอ้ยหนูขอชิมได้ไหมคะ
เด็ก ทานปลาแล้วไม่อ้วนขอชิมน้องหยิบชิ้นใหญ่ค่ะ
นี่ หยิบชิ้นใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนี่
หยิบชิ้นใหญ่ วัตถุดิบมีง่ายๆค่ะมี หมูนะคะ
ค่ะ
มีหมูสับรวนนะคะรวนกับน้ำร้อนนะคะแล้วก็มีกุ้งรวนกุ้งเนี่ยนะคะพยายามสับแล้วก็ลงไปนะคะอย่าคนมันนะคะบางทีมันจะคาว
ค่ะ นี่แบบนี้ ค่ะ อืม
หมูก็อย่าคนมากคือเวลา ลงปั๊บเนี่ยให้อยู่เขาอยู่เฉยๆแล้วค่อยตักขึ้นมาเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อโอเค ค่ะ
มีน้ำปลา
ค่ะ
นะคะมีน้ำมะขาม
อืม
มีน้ำมะนาวแล้วก็มีหอมไอ้นี่หอมอะไรนะหอมทอด
ค่ะ หอมแดงทอดโอเค
หอมแดงทอด
ค่ะ
ส่วนดิฉันเองนี่ก็มีผักชีนะคะมีพริกนี่อย่างนี้แล้วก็อย่างที่ว่าค่ะ
ค่ะ นี่ โอ้โห
ง่ายมากค่ะไม่ยากทำน้ำยำก่อนนะคะคือ
ค่ะ ได้เลย นี่เลยค่ะ
ด้วยความที่ว่าเรามีไข่เค็มชยาแล้วก็ปลาสลิดนะคะฉะนั้นน้ำปลาอย่าใช้เยอะ
ค่ะ ค่ะ มันจะรสชาติเค็มอยู่แล้ว
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวจะเค็มเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่กลมกล่อมนะคะเราเริ่มจากน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะจากเพชรบุรี
ใช่ ค่ะค่ะ ได้ ได้เลยนี่ค่ะน้ำตาลโตนดจากเพชรบุรีนะคะโอ้โหดูท่าทางเห็นไหม
ดิฉันเป็น คนทานค่อนข้างจะหวานนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วทำอาหารเนี่ยทางที่ดีเวลาทำเนี่ยทำไปชิมไปเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
และตอน เมนูนี้เนี่ยพยายามจะใช้วัตถุดิบที่เป็นของคนไทยเวลาทำอาหารไทยเนี่ยโดยมากเราก็ต้องมีไอ้นี่เนาะต้องมี
อืม ค่ะ แบบ
น้ำมะขาม
ใช่ให้มี
น้ำ ให้มีรสชาติเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะรสชาติไทยจะไม่ออกไปใช้น้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรไปใช้น้ำตาลโอ้จะเป็นใช้น้ำตาลปี๊บคุณเลิศที่สุดนะคะ
เนาะ ใช่ ค่ะนี่โอ้โหเห็นไหมล่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเองค่ะ
<laughs> ตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์สิงร่างพี่ทาทาอยู่นะคะเดี๋ยวจะแบบว่าสาธิตให้ดูกันนะคะ
นี่นะคะใส่น้ำตาลไปประมาณดิฉันใส่ไปประมาณ 1 ช้อนครึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ช้อนโต๊ะนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ ด้านนี้
แล้วทางที่จะให้ดี
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
น้ำมะขาม
ละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขาม
อ๋อ โอเค
เพราะว่ากรดในน้ำตาลในน้ำมะขามเนี่ยจะช่วยละลายน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวเราใส่มะนาวให้มีกลิ่นเป็นนิดๆ
ได้ค่ะโอเค นี่เลย
ทานเปรี้ยวกันไหมคะ
เปรี้ยวไหมคะชอบเปรี้ยวไหมเอ่ย
เปรี้ยวมากก็ไม่ได้เพราะว่าทำไมรู้ไหมเพราะว่าเรามีส้มโอแต่ส้มโอเขาหวานคุณ
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ส้มโอนครชัยศรีเป็นไงพี่จะโอเคนะ
ฉ่ำมาก
นี่ไงสังเกตเวลาทานไป2 วิจะไม่มีเสียงพูดเพราะว่ากำลังแบบฟินกับรสชาติอยู่
เปรี้ยว นี่นะคะลงไปใส่น้ำมะนาวนิดนึง
นี่ค่ะ ได้ค่ะ จริงๆรสชาติความเปรี้ยวของมะนาวกับมะขามนี่ก็
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เบื่อใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ค่ะ ต้องมีทั้งคู่
ไม่ ต้องมีทั้งคู่ค่ะเพราะว่าน้ำมะขามเนี่ยคือเวลาทำอาหารไทยแล้วจะกลมกล่อมแต่ว่าน้ำมะนาวเนี่ยจะค่อนข้างจี๊ด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะนี่
แล้วก็คนค่ะ
โอ้โห คนที่เข้ากันนะคะ
คนให้เข้าคนให้ละลายก่อนค่ะ
นี่เลยนะคะ
คนให้ละลายจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำปลา
ค่ะหนูว่าแค่นี้ก็มีกลิ่นหอมๆแล้วอะ
เราจะ ใช่ก็มีกลิ่นหอมๆแต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวเราทำเยอะหน่อยเนาะ
ค่ะใช่เพราะว่าโอ้โหมีกองเชียร์พี่ทาทาเพียบเลย
นี่ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอถ้าเกิดว่าคนต้องใจเย็นนะคะทำอาหารไทยโดยเฉพาะอาหารที่เป็นเกี่ยวกับยำๆเนี่ย
นะคะ ค่ะ
ถ้าทำไปแล้วเกิดว่าเนี่ยเห็นไหมเราคนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาค่อยๆละลายบางคนใจร้อนไงคุณมันไม่ละลาย
อืม อืม ใช่ พอแล้วพอแล้วเนาะ
ไม่ได้คราวนี้ก็เติมอีกหน่อย
อ่า ได้ค่ะ
ค่อยๆคือเคล็ดลับการทำอาหารก็คือค่อยๆทำค่อยๆเติม
ค่ะ
ค่อยๆทำค่อยๆเติมชิมไปเรื่อยๆ
นี่โห มีความสุขเนาะ
มีความสุขค่ะมีความสุข
ใช่ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าพี่ทาทาชอบทำอาหารมาก
ชอบมากค่ะ
นะคะ พอพี่ทาทารู้ว่าทีมงานติดต่อไปวันนี้ปุ๊บ
มาเลยทันทีค่ะพอส่ง
<laughs>
list มาเท่านั้นแหละค่ะ list ว่ามีซุ้มอะไรบ้างนะคะของงาน
ค่ะ นี่
GI ดิฉันมาทันที
ใช่
นี่เห็นไหมคะเริ่มละลายแล้วคุณน้อง
ค่ะ อืม โอเค
แล้วเวลาคือบางคนเนี่ยนะที่ใช้น้ำตาลทรายเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยเชื่อไหมคือมันเร็วกว่า
ค่ะ ละลายง่าย ใช่เพราะเล็กไง
เร็วอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วบางทีมันก็ไม่ละลายนะมันไม่มีความร้อนไงแต่ว่าเราก็ค่อยๆคนไปคุยไปนะคะ
เนาะ อืม ค่ะ ค่ะ
มา
นี่
คนไปคุยไปค่ะได้
ปกติแล้วอาหารที่พี่ทาทาชอบทำเนี่ยจะเป็นแนวไหนคะ
ดิฉันเป็นคนชอบทานแซ่บแต่คำว่าแซ่บเนี่ยคือไม่ได้เผ็ดนะเป็นคนทานครบรส
อืม ค่ะ อ่า ครบรส
รสจัดแต่ไม่เผ็ดนะฉะนั้นเนี่ยทานเผ็ดมากไม่ดีค่ะคุณสำหรับเสียงนะคะไม่ค่อยดี
โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เลย
นี่วันนี้ก็เลยเลือกเป็นเมนูแนวยำมา
เลือกเป็นเมนูนี้ค่ะ
ค่ะโอ้โห
ดูนี้เริ่มรุนเห็นไหม
เริ่มแล้ว
เริ่มละ
ใช่
พอเราอย่างนี้ลงไปได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เริ่มใส่น้ำปลาลงไปได้นิดนึงค่ะ
ได้เลยนะคะอย่างที่พี่ทาทาบอกระวังอย่าเพิ่งใส่เยอะ
เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะดิฉันว่าสัก1ช้อนชา
อื
ครึ่ง
มโอเคได้ค่ะ
นิดนึง เราจะไม่ใช้ผงชูรสในการทำอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะว่าไม่จำเป็นอาหาร
เพราะว่าฝีมือเราดี
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะบางอาหารบางอย่างเนี่ยคืออย่างอาหารจีนเนี่ยเขาต้องใส่จริงๆนะถ้าไม่ใส่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สูตรของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะน้ำก็จะเป็นประมาณสีสวยๆดิฉันจะสังเกตว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม นี่ อันนี้นี่พอใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
เดี๋ยวนะคะดิฉันขอชิมก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นช้อนส่วนตัวนะคะ
เอ ชิมก่อนว่าเป็นไง
ดีค่ะ
ค่ะ
นะคะรสชาติดีแต่ ดิฉันว่าเค็มอีกสักนิดนึงจะดี
อืมได้ค่ะ
นะคะเค็มกับเปรี้ยวมะนาว
ค่ะนี่อีกนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำมะขามเยอะหน่อย
ค่ะใช่แล้วน้ำมะขามมีความหวานของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ นี
ขอแหลมอีก่นิดนึง
โอ้โห หลายๆท่านชอบเปรี้ยวที่ชอบเลยด้านหลังนี้น้ำลายสอแล้วนะคะ
หลังจากนั้นนะคะพอเราเอาอันนี้ลงไปคลุกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
<laughs> ค่ะ
เราจะเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะเอาหมู
หมูรวน
รวน
ค่ะ
หมูรวนกับกุ้งรวนเนี่ยลงไป
จริงๆหมูรวนนี่มีวิธีเลือกไหมคะพี่ทาทาให้แบบหมูแบบนุ่มหรืออะไรอย่างนี้หรือไม่วิธีการทำเลยไหมคะ
คือวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้มน้ำร้อน
ค่ะ อืมอืม
ให้ร้อนและให้เดือด
ค่ะ
พอเดือดปั๊บแล้วลงไปแล้วปิดไฟถ้าสุทานนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอเขาเดือดปุดๆๆเนี่ยเขาจะมีหมูเนี่ยเขาจะขึ้นมา
อ่า อ๋อ ค่ะ อ่า
แล้วมันจะทำให้ยากแต่ไม่ต้องไปคนเขาพอปิดไฟไอ้ที่มันเดือดปุดๆเนี่ยมันก็จะลดลงเองใช่
อ๋อ อ่ะ ลงเองเองค่ะ
วันนี้หลายคนนะคะเราทำเยอะหน่อย
นี่ได้เลยเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้านบนก็มีนะคะลงมาด้านล่างได้นะคะ จะได้เห็นชัดๆเลย
พวกวัตถุดิบที่เราทำกรอบๆเนี่ยนะคะอย่างเช่นปลาหรืออย่างเช่นหอมแดงเนี่ยเราจะไว้ใส่ท้ายเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันจะชืด
ค่ะ อืม ค่ะ หมดความกรอบนะคะนี่
เราเอาแต่เนื้อของกุ้งนะคะเราไม่เอาน้ำกุ้ง
ค่ะ
เราไม่เอาน้ำกุ้ง
เดี๋ยวจะเสียรสชาติใช่ไหมคะ
คือไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพราะบางทีก็หวานแต่เดี๋
อ๋อ
ยวไอ้น้ำ
เลย
ใช่ค่ะ
นี่ โอ้
นี่เราจะพอถ้าจะชิ้นใหญ่ก็สับๆมันนิดนึงก็จะได้มีน้ำส้มโอออกมา
ด้าน ค่ะ ได้ค่ะ
คือบางทีเนี่ยเราต้องระวังนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าถ้าเกิดว่าไอ ใส่เยอะเกินไปเนี่ย
อืม
จะไม่น่า
ค่ะ
จะเรียกว่าอะไรนะมันจะไม่ได้รสชาติของไอตัวไอ พวกเครื่องที่เราใส่ลงไปฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เยอะมาก
ค่ะ อื
นี่นะคะเราก็มาหลบ
ม ได้เลย
พอหลบปั๊บเราเอานี้ก่อน
โรย หอมแดง
ใส่
ค่ะ
แดง
ดีเลยจะเพิ่มความหอมความกรอบด้วย
นะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมีด้านนี้
หอมแดงพอมีหอมแดงเสร็จนะคะเรานำไข่เค็มไชยานี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ช้อนตัก
อืม
ก่อนนะคะ
ทั้งไข่ขาวด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะไข่ขาว
ค่ะ
วางไปข้างๆค่ะ
ค่ะ สักกี่ซีกดีคะอันนี้
สองซี่ค่ะเหมือนเวลาเสิร์ฟ
นี่ โอ้โห
นี่อย่างนี้นะคะ
ใกล้แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทำใส่ถ้วยเล็กๆเนี่ยจะน่ารักกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ
นี่โรย
คนนิดหนึ่ง
พี่ดาดาบอกเราไม่ห่วงเครื่องอยู่แล้ว
ไม่ห่วงเครื่องเอาเครื่องเต็มที่มาก
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ใช้
นี่ ผักชีกับต้นหอมโรยนะคะ
นี่ เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่คือเมนูพิเศษนะคะจากพี่ทาทาชื่อเมนูยาวมากชื่อว่า ยำ
ส้มโอ ปลาสลิดไข่เค็มไชยาค่ะ
โอ้โหนะคะเป็นสินค้าของ GI ของเราด้วยนะคะซึ่งอยู่ในงานหาซื้อได้นะกลับไปทำคืนนี้เลยก็ได้ นี่ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ว้าวพี่ทาทาเราทำกันรวดเร็วมากเลยอ่ะเนาะ
คราวนี้เราก็ต้องตักแล้วมาเสิร์ฟคนหน่อยนะคะแล้วถามว่ารู้สึกยังไงกับการชิมในครั้งนี้ดีไหมคะ
ได้ โอ้โหได้เลยค่ะด้านล่างเตรียมพร้อมนะเพราะว่ากลืนน้ำลายไหลอึกแล้ว
ยังพร้อมค่ะอยู่ไหน อยู่ไหนกัน
นะคะ ด้านนี้ด้านนี้ ใครอยากชิมบ้างยกมือหน่อยค่ะโอ้โหพี่ทาทาตอนนี้เลือกไม่ถูกนะคะเพราะว่าสมาชิกของเรา <laughs> อยากชิมกันเยอะมากนี่ เตรียมตัวนะคะช้อนใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราขอเตรียมนี่มีช้อนเล็กๆด้วยเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยพี่ทาทาดีกว่า
ดีไหมคะ ดีกว่า
ขอช้อนเล็กๆหน่อยครับ เดี๋ยวทีมงานช่วยพี่ทาทานิดนึงครับ
ต้องตักไข่เค็มใส่ลงไปด้วยนะคะนิดนึงต้องมีนิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะ ค่ะ โอ้โหพี่ทาทา
พี่อะโซยก่อนนะคะ
นี่ไง
แต่ดิฉันเนี่ยจะชิมแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะ
<laughs>
สรุปว่ามั่นใจในรสชาติตัวเองไหมเดี๋ยวอีกทีนึงนะ
พี่ทาทาว่าโอเคไหมวันนี้เนาะ กำลังแบบว่า
ก็ไม่รู้สินะ
แค่หน้าตาก็แบบรู้สึกเลยว่า
สามีฉันอยู่ไหนเนี่ย
รสชาติดีๆอยู่ไหนคะ <laughs> อยู่ด้านหลัง
อ๋อสามีอยู่ด้านหลัง
<laughs>
สามีมาชิมหน่อยสิ
ชิมว่าเป็นยังไง
หมอ หมอคะมานี่
นี่ไง ชอบ
ถือกระเป๋าให้ภรรยามานี่
นี่
มา
เชิญเลยค่ะเอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะนี่เลย เชิญเลยค่ะเดี๋ยวให้ชิมดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะ ทานได้แน่
ลองชิมดูลองชิมดู ทานว่าอร่อยดีนะหมอต้องตักไข่เค็มทานด้วย
ให้โดนหลายๆวัตถุดิบ
ใช่ของไทยที่รัก
นี่
โซยเข้าไปนั่นแหละ
โอ้โห ครบครบครบ
ดีไหม
พูดตามความจริงเลยค่ะรสชาติเป็นยังไงคะนี่แค่ใช้ได้เหรอคะ
แค่นี้แหละเอาลงไปด้วยไหมฮะเอาลงให้ค่ะให้สามี
ได้
เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
เอากลับบ้านด้วยเดี๋ยวหนูให้หมดนี่เลยค่ะหนูให้หมดนี่เลย
เอากลับบ้าน เอากลับบ้านด้วย
แล้วจริงๆนอกจากเมนูแบบประมาณยำที่พี่ทาทาส่วนใหญ่ที่ทำ
มา อันนี้ช้อนใหม่นะคะเดี๋ยวดิฉันช่วยค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ทำนี่จะเป็นแบบว่า
อาหารฝรั่งอาหารฝรั่งก็ทำค่ะต้องชิมอย่างไข่เค็มชยาค่ะนะคุณนี่
อาหารฝรั่งอะไรอย่างนี้ไหม ค่ะ นี่ จุดเริ่มต้นของการชอบทำอาหารมาจากตรงไหนคะพี่ทาทา
จุดเริ่มต้นของการชอบทำอาหารคือครอบครัวค่ะบอกตรงๆเพราะว่าครอบครัวดิฉันทำอาหารบ่อยนะคะทำอาหารทานกันเองบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูจากคุณพ่อคุณแม่ นะคะคุณพ่อก็จะเน้นทำอาหาร ฝรั่งคุณแม่ก็เน้นทำอาหารไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยได้ หลายๆเชื้อชาติมาในการทำอาหาร
ค่ะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่พี่ทาบอกตอน list ของสินค้า GI ไปเนี่ยเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกจริงๆใช่
ว่าจะใช้อะไรดี อยากได้หมดเลย
ฝากถือแป๊บหนึ่งพอดีว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะไม่ได้ทานไข่เค็มชยา
ได้ค่ะ ได้
นะคะ
ว่ามาไกลจากสุราษฎร์เลย
แต่เพราะว่าปลาสลิดกับอันนี้เต็มที่มาก
แน่นแล้วแน่นแล้วโอ้โห แล้ววันนี้เนี่ยนอกจากเมนูนี้ถ้าให้พี่ทาทาลองนึกว่าเอ๊ะสินค้าของ GI ที่จะมาทำอาหารได้อีกน่าจะเป็นแบบ
คือจริงๆนะถ้าบอกตรงๆเนี่ย
ค่ะ
อาหารอย่างเช่นปลาสลิดเนี่ยนะคะปลาสลิดกับไข่เค็มเนี่ยแค่ต้มข้าวต้มร้อนๆใส่เกลือนิดนึงก็ทานได้แล้วใช่ส้มโอก็ทานสดๆเลยวิตามินซีสูงดีดีมากๆเลยส่วนน้ำตาลปี๊บนี่ก็เป็นอะไรที่
ค่ะ อร่อยแล้ว ค่ะ ค่ะ
healthy มากๆเพราะว่าเป็นน้ำตาลที่ธรรมชาติใช่
ธรรมชาติค่ะ นี่ไงเราก็ต้องมีการเลือกคัดสรรนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วจะบอกว่าวัตถุดิบของอาหารไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกนะไม่อยากจะบอก
นี่โอ้โห เชื่อได้เลยเพราะว่าคุณหมอบอกว่านะอร่อยขอกลับบ้าน
ชอบมาก
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะคะ
ส้มโอค่ะ
ส้มโอ <laughs> อย่างที่บอกคือวันนี้ส้มโอจะค่อนข้างแบบหวานและเต็มปากด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะเขาเตรียมมาให้ดิฉันค่ะ
นี่ไงนครชัยศรีเลยอ่ะไหนๆวันนี้เราได้มาทำเมนูอาหารเจอพี่ทาทาแล้วอัปเดตนิดนึงช่วงนี้เรื่องของผลงานเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ช่วงนี้จะมีคอนเสิร์ตเยอะนะคะก็จะมีโชว์นะคะขอบคุณมากค่ะจะมีนะคะเดี๋ยวก็มี10
ค่ะ
ปี A Time นะคะที่จะเกิดขึ้นตัวเริ่มเต็มแล้วนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตเยอะแยะแล้วก็มีมางานวันนี้อุ้ย
ค่ะ
happy มีความสุขเดี๋ยวจะเอาปลาสลิดกลับบ้านแบบโอ๊ยดิฉันไปกินเมนูนี้เยอะแยะมากมาย
นี่ โอ้โห โอ้โหนะยังไงใครที่สนใจติดตามก็สามารถไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้
ใช่ค่ะ
แสดงเมื่อไหร่คะ
อุ้ยนั่นนะคะวันนี้เท่าไหร่คะแฟนคลับ
เยอะแยะ เมื่อไหร่คะ
อะไรนะคะ ขอบคุณ29 30 31ค่ะพฤษภา
จิ๊ อ๋อพฤษภา
ค่ะพอดีแฟนคลับมาด้วย
ด้านนี้ใช่ไหม
เลยรู้ว่าตัวหลับไปหรือยังเช็คว่าทำการบ้านหรือเปล่าชิมหรือยังลูก มานี่
ยังเดี๋ยวทีมงานตักเลย
มานี่มานี่เดี๋ยวทีมงานตักไปให้ชิมนะคะ
ได้ โอ้โห
มานี่
นะ
ยังมีอยู่เหลืออยู่นิดหน่อย
ใจแล้วนะคะเดี๋ยวรอทาน
เดี๋ยวลองทาน
อยากพูดอะไรกับพี่ทาทาไหมชอบเพลงอะไรกับพี่ทาทาคะ ชอบดูเพลงโอ้โหบางหวานนะให้พี่ทาทาพูดดีกว่าเนาะเพราะว่าระหว่างที่หลายๆท่านชิมนะลองดูสีหน้า
ลองดูสีนะฝากถึงงานนี้แล้วกันนะคะงาน
ค่ะ
GI ไทยนะคะมาซื้อของไทยนะคะแล้วก็เอาวัตถุดิบไทยไปทำอาหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีซุ้มอยู่เยอะแยะมากมายถึงวันที่1 เมษายนเนี่ย
ใช่
นะคะแวะมาได้นะคะที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเนี้ยนะคะก็มากันเยอะๆนะคะ
นี่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนขอเสียงปรบมือดังๆกับพี่ Tata Young ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะถามก่อน
อร่อยไหม
ซื้อ
ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
ถาม ใช้ได้ไหมคะ ดีโอเค
นี่ไงด้านนี้เป็นยังไงคะ
ด้านนั้นเป็นยังไงบ้างคะได้ชิมหรือยัง
ได้ชิมหรือยังได้ชิมนะโอเคไหมคะ
ใช้ได้ไหมคะ ดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหยังไม่มีใครบอกไม่อร่อยเลยอะพี่ทาทา
นั่นน่ะสิ
นะด้านนี้บอกโอ้โหอยากนะเมื่อกี้จำส่วนผสมได้เนาะ
อร่อยจริงๆเหรอคะ อร่อยมากโอเค
อร่อยมากด้วย
ดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่แฟนคลับจะเป็นยังไง ขอถ่ายก่อน แนตตี้ แฟนคลับดิฉัน
ค่ะแบบว่า
การถือไว้สองการถือไว้สองอ๋อแต่แบ่งซีหนึ่งโอเคแบ่งเพื่อนเป็นยังต้องถามค่ะต้องถามแม่ค้าใช่ไหมคะ
เอาแบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อน ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยจริงๆนะคะ ดีค่ะดีใจมากเลยที่อร่อยอร่อยกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่โอกาสทาทามาทำในวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ GI ไทยนะคะถึงวันที่1 เมษายนค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ Tata Young หนึ่งครั้งขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ